สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะมาเคลม หรือเออเคลมนี่แหละ เคลมใน Telegram นะครับผม เป็น แอล ที ซี นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ Litecoin นั่นเองนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดมานะครับก็จะมาเป็นเป็นอ่าไอ้นั่นนะครับไอ แอล ที ซี Click Bot นะครับท่านผู้ชมครับใน Telegram นะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมกดกด Start นะครับ แล้วก็เออ พิมพ์คำว่าเมนูนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตรง ก่อนเมนูครับท่านผู้ชมครับให้ slash นะครับ slash เมนูนะครับ พอ slash เมนูนะครับ มันก็จะมีข้อความตรงนี้มานะครับ welcome to แอล ที ซี Clickbot นะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่มีตัว แท็บเมนูก็กดตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็กด balance นะครับ ศูนย์นะครับ visit site นะครับ กด visit site นะครับผม ก็กดไปที่ go to website นะครับ กดเปิดนะครับ ลองแก้ captcha ดูนะครับ รถบรรทุกเหรอ รถบรรทุก รถบรรทุก รถไฟ ก็ รอนะครับ เป็นเวลานะครับ อ๋อ มันให้กดนะครับผม มันให้กดตรง ตรง ตรงกลางนะครับ ที่มี แต่ไม่ใช่ยิ้มดิ หุบปาก ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ปั๊บ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะครับ จากนั้นกดปิดนะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า balance นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ได้เหรียญมาแล้วครับผม ศูนย์จุดสามสองห้า นะครับ ถ้าเราจะทำเพิ่มนะครับ ที่ผมกดตรงไหนแล้ววะ visit เอ่อ ตรงนี้มันถอนได้เลยนะครับเนี่ย withdraw withdraw นะครับ กด withdraw เลยนะครับ minimum ศูนย์สาม อ๋อ ยังไม่ถึงนะครับ กดเมนูอีกนะครับ แล้วก็กด visit อีกนะครับ visit site ตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนดูโฆษณาครับท่านผู้ชมครับ go to website นะครับ open นะครับ เออ มันต้องอันนี้ดิ ถึงจะใช่ กด balance สามหกแปดหนึ่ง เท่าเดิมปะวะ เออได้มาเพิ่มด้วยครับท่านผู้ชมสามสองห้าหนึ่ง นี่ครับ กดเมนูครับ กด visit ครับ visit site ครับ เนี่ยบางทีมันกด visit site มันไม่มีข้อความคำว่า คำว่าไอ้นี่ครับผมที่มีคำว่า go website นะครับ มันไม่มีเราก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็กด balance นะครับ แล้วก็กดเมนูนะครับ กด visit site ครับ ก็ถ้ามันไม่มีแบบนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม กด balance ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขุดมาได้พักหนึ่งนะครับ ผมจะลองถอนนะครับ กด withdraw นะครับ อ่า withdraw เอ่อ enter your Litecoin address ผมจะมาที่ กระเป๋า Bitkub นะครับ copy กระเป๋าไปนะครับ กดวางครับ ตรงนี้มันน่าจะกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับผม enter amount จำนวน minimum แสดงว่า ผมเกินแล้วนะครับผม ผมใส่จำนวนไปเลยนะครับ ศูนย์จุด หนึ่ง สามสองห้านะครับโอ้ยผิดผิดศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามตัวนะครับ แล้วกด ไปนะครับ max amount โดนโดนค่าอันนี้ด้วยนะครับ แปดสิบเจ็ดซาโตชิครับ น้อยมากนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย กด confirm นะครับ รอนะครับผม จากนั้นเราก็กดเมนูเล่นต่อได้นะครับ โอ้ visit site อ่ายังไม่มาไม่เป็นไร ตอนนี้ balance ผมหายเป็นศูนย์เลยนะครับ ก็รอนะครับท่านผู้ชมครับ เงินเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามแปด ครับ เข้าแล้วนะครับผม โอเคครับ เยี่ยมครับ เร็วพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเราสักพัก กดใหม่มันก็จะขึ้นมานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็ย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชม ย้อนกลับไปก็ กดคำว่า balance นะครับ กดคำว่าเมนู กดคำว่า visit นะครับ กด go to website ถ้ามันลิงก์มาอย่างนี้นะครับ ก็กดไปนะครับ บางทีมันมันจะมีเวลาบอกนะครับท่านผู้ชม มีเวลาข้างบนบอกนะครับ ถ้าเวลามันหมดนะครับ มันก็มันก็ มันก็จะได้เหรียญนะครับ แต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ